สี่ พฤติกรรมก้ำกึ่งล้อเล่นหรือท้าทาย หนึ่ง การเลียหน้า สอง การเอาเท้าถีบหน้านะครับ แล้วก็การขึ้นกระด้าวหลัง ในคลิปตัวสีช็อกจะมีพฤติกรรมข่มตัวอื่นนะครับ และการวิ่งเข้ากระแทกนะครับ อาจจะทำให้น้องรู้สึกโมโห แล้วก็เป็นชนวนของการกัดกันได้นะครับ เมื่อเรารู้ทันพฤติกรรมเหล่านี้นะครับ เมื่อเกิดพฤติกรรมขึ้นเราสามารถห้ามได้ทัน จะทำให้น้องหมาอยู่รวมกันได้อย่างมีความสุข และสามารถเล่นกันได้ทุกตัวนะครับ การปล่อยวิ่งเล่นควรจะมีเราดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ ไม่ปล่อยให้น้องวิ่งตามอำเภอใจ ทุกตัวก็สามารถอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเป็นทีม และสามัคคีกันนะครับ ซึ่งสุนัขแต่ละตัวจะมีนิสัยแตกต่างกันออกไปนะครับ เจ้าของควรสังเกตสุนัขของตัวเองนะครับ ว่ามีนิสัยอย่างไร และปรับพฤติกรรมไปจนน้องมีนิสัยที่ดีและน่ารักนะครับ